ของฝากจากพ่อปู่หลังจากที่เพิ่นกลับมาจากฮอลิเดย์พี่น้อง สิ่งแรก เอิ้นลูกสะใภ้มาเบิ่งเลยก่อนจ้า ว่าสิได้อีหยังมาต้อนลูกสะใภ้ เพิ่นว่าได้ของมาต้อนมาฝากเจ้า 10 กว่าอย่างว่าซั่นเด้พี่น้อง ได้มาต้อนลูกชายเพิ่นสองอย่าง ของฝากชิ้นแรกมาเบิ่งนำกันพี่น้องว่าแม่นอีหยังนี่
Little rotavator.
Where are you?
A little rotavator.
Digs up the ground, goes.
Where are you? I just have small garden.
Well, take it back then. Press the button. Press it.
ของฝากจากพ่อปู่ชิ้นแรกถืกใจหลายพี่น้อง เพราะข้อยจะไปขุดดินปลูกผัก ของฝากชิ้นที่สองเป็นของลูกชายเพิ่น
Oh, thank you.
You buy alcohol for him?
Yeah.
Cider? Oh.
จอบจอบอยากฮู้อยากเห็นขนาดเลยพี่น้อง ชิ้นที่สามน่ะเป็นของลูกชายเพิ่น เพิ่นก็ซื้อให้ลูกชายเพิ่นช็อกโกแลตกับแอลกอฮอล์พี่น้อง ต่อมาล่ะเป็นของข้อยล้วนๆ พี่น้องไปเบิ่งนำกันว่าสิมีอีหยังแหน่ It's a highlight. Look at it, honey. Look at the mouth. ของขวัญเล็กๆ น้อยๆ พี่น้อง แต่มันมีคุณค่าทางใจ ขนาดเพิ่นไปหลิ้นไปเที่ยวเพิ่นก็ยังบ่ลืมเฮา With ยาวเวอร์เฮีย
With you. Sure.
Oh, look at that soldier.
Were you a soldier?
<laughs> ตอนข้อยมาอยู่อังกฤษใหม่ๆ เสื้อผ้าเครื่องของข้อยบ่ได้หลายเด้พี่น้อง ข้อยหอบมาน้อยเดียวเนาะ แต่พอมาปัจจุบันพี่น้อง เครื่องของข้อยจนบ่มีตู้ใส่ พ่อปู่แม่ย่าข้อยไปไสมาไสเพิ่นก็ซื้อมาให้เนาะ เทื่อละสองสามโต เทื่อละสี่ห้าโต เสื้อผ้าเครื่องของส่วนหลายละมีแต่พ่อปู่กับแม่ย่าซื้อให้พี่น้อง ส่วนหลายก็บ่ค่อยได้ซื้อเอง บางโตที่ลาวซื้อให้ยังบ่ทันได้นุ่งก็มีเนาะ บางโตเพิ่นซื้อมาให้มันก็ใหญ่ บางโตมันก็น้อย แต่ว่าส่วนหลายมันก็พอดีเบิดเลยพี่น้อง บางอันก็คือเป็นพวกชุดนอกชุดนอนสิ พวกถุงเท้าเนี่ยพี่น้อง ก็มีแต่ลาวซื้อให้เนาะ เสื้อผ้าเครื่องของ โอ้ย อึกกระทึกนึกนอง มีแต่เพิ่นซื้อให้พี่น้อง ส่วนหลายก็บ่ค่อยได้ซื้อเองเครื่องนั้นเครื่องนี้พี่น้อง และอีกอย่างหนึ่งนะ เวลาลาวซื้อของซื้อหยังให้เฮานะพี่น้อง ลาวเห็น acting ของเฮาว่าเฮาดีใจ เฮาอยากได้นั่นอยากได้นี่พี่น้อง ลาวก็ซื้อให้เนาะ ที่สำคัญทุกคน เวลาคนต่างประเทศหรือเขาอีสังก็แล้วแต่ที่เขาเจ้าซื้อให้เฮานะทุกคน บ่ว่าสิเป็นของน้อยๆ หรือของเล็กๆ น้อยๆ ที่ว่าเขาซื้อให้เฮาหรือเขาให้เฮานะพี่น้อง เฮาต้องแสดงความขอบใจแบบลักษณะว่าเฮาหั่นตื่นเต้น เฮาดีใจ เฮาอยากได้ของเขาซี้นะ เพราะฉะนั้นก็คือโอกาสหน้า เวลาเขาไปนั่นไปนี่เขาก็ซื้อมาฝากเฮาอีก